สนับสนุนโดยใหม่ซิมเฮฮายิงฟรี ห้า วินาทีพร้อมบริการก๊วนแชท happy จาก ดีแท็ก
กลับมาสู่รายการทีพูดได้นะครับ ประเด็นของเราครับ มนต์เรียกผัวครับ ซึ่งตะกี้นี่เราถกกันไปนะครับ ได้สาธิตวิธีการทำไสยศาสตร์หลายๆอันแล้วครับ มาถึงตรงนี้เราเรามีเปิดโอกาสและเอ่อเจ้าแห่งแห่งไสยศาสตร์นี่มีที่ปรึกษาเยอะแยะแล้วอยากจะถามอะไรถามเลยครับ
อ๋อมีที่ปรึกษา โหสี่ท่านเลย เนี่ยทำยังไงแบบว่าถ้าแฟนจะตัดไปเจอผู้หญิงแบบอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาจะปันใจหรือเปล่า
อ๋อทำยังไงที่ให้ให้แฟนเราไม่เจ้าชู้ใช่ไหมฮะ
อืมแต่จะให้เขา ใช่ไม่เจ้าชู้ต้องซื่อสัตย์กับเรา
โอปอคิดว่ามีคำแนะนำอะไรไหมฮะให้น้องเขาว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้อยากให้แฟนไม่เจ้าชู้แล้วก็รักเราคนเดียวเนี่ยทำไงครับ
พี่ว่าเจ้าจ๋าเนี่ยนะ
อ่า
พี่พูดตรงๆได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้ครับในรายการ
คือรูปร่างหน้าตาทุกอย่างมันเป็นปมด้อยอะ
เดี๋ยวนะคะ อันนี้ปมด้อยดิฉันปมอะไรคะ ปมปริศนาตา
เออเอาต่อเลยครับคุณโอปอครับ
ไม่เสียเวลาคุยกับคุณนะคะเอ่อคือ น้องมีปมด้อยถึงจุดนี้แล้วเนี่ย
ครับ
ชาตินี้ทำยังไงมันก็คงจะดีขึ้นกว่านี้ไม่ได้
อืม
พี่ลองแนะให้เอ่อปรับในสิ่งที่พอจะเป็นไปได้เช่นกริยาการพูดมารยาทให้เนิ่มหน้าไพเราะเป็นผู้ดีถ้าไม่รู้จะดูใครก็ดูพี่เป็นไอดอลก็ได้จะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ตายไอ้เตี้ย
สูงหล่อดี
เออหมอหมอพี่หน่อยครับหมอพี่หน่อยคิดว่ามีวิธีการยังไงบ้างครับอะไรเงี้ย
ก็ไม่ยากเลยจะให้แฟนรักเราคนเดียวนี่ก็ฆ่าผู้หญิงหมดทั้งโลก
อ่า
เหลือเราคนเดียวแฟนได้รักเราคนเดียว
โอ้
นอกจากแฟนจะอุตริไปเป็นกงเกต้งต้นซะก่อน
โอ้อันนี้เป็นวิธีที่ hardcore ค่อนข้างจะใช้ได้เหมือนกันนะฮะเนนแบร์ครับมีวิธีการแนะนำยังไงบ้างครับกับเรื่องตรงนี้
ถึงจะไปรักคนอื่น hardcore ครับผม
เนนหมีน้อยคิดว่า คนเราเนี่ยสวยเนี่ยมันต้องใช้คำพูด
คำพูด
ถูกค่ะ
ถ้าอยากให้สามีรักสามีหลงนี่ต้องใช้คำพูด
ถูก
อืม
อย่างหนูคนนี้คำพูดเขาดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
ดูจากลิ้นเขา
ครับ
ลิ้นเป็ด พูดมาเนี่ย
แม่ลิ้นเป็ดหน้าเป็ดด้วย
พูดแน่ดูเห็นไหมอย่างเงี้ย
เขาหยาบคายค่ะ
ใช่เขาอยากมา
พูดอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องใช้สาลิกาพูดแล้วคนจะรักและจะชอบทันที
อ่า โอ้สาริกาลิ้นทอง
หนูอยากมีคนชอบไหมเดี๋ยวจะสาธิตให้ดู
ครับ
ทำยังไงให้คนรักคนหลงง่ายนิดเดียว
เดี๋ยว
นะ
แกพกไข่อะไรมาหรือเปล่า
ไม่ใช่ถ้าพูดนี่พูดดีเป็นสีแก่ปาก พูดมากคนก็จะรักมากแลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออกมาแลบอีก แลบอีก
ทำให้จิ้งจกไปได้
เลื้อยลงน้ำไป แลบลิ้นมา
ชอบเหลือเกินนะแกเนี่ย
นี่แตะปุ๊บอ่ะลองพูดดู เห็นไหม เออ
อีพริก
ขอบใจ
เดี๋ยวไปอยากเนี่ยเอาออกก่อนเอาออกก่อนเออไหนพูดสิ
อุ้ยคุณพี่คะ อุ้ยดีขึ้นนะคะ
เออดีขึ้นอ่าใส่อีกปึ๊บเออ
อืม อีเห็ด อีหลินเจอ
เออเอาเอาออก
อย่า เขาไม่ด่านะคะ
ได้ได้ได้ใส่ชุดใส่ชุดเขียวแดงตายอีกาข้าพริก
เอาเอาออก เอา
ไอ้สาสาริกาลิ้นทองนี่คือใช้ได้ผลมาตลอดเลยหรือเปล่าครับ
ใช้ได้เพราะว่ามันจะดูเนี่ยดูรู้เลยว่าคนนี้เนี่ยมีคนชอบยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยอาจารย์ดูออกนะดูเห็นไหมเริ่มเข้าแล้ว
ใช้ได้
ไก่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 เข้าเขาอีกแล้วค่ะ
มันเริ่มเข้าแล้ว ผีเข้า
นกกู
เห็นไหมอย่างงี้ผีเข้า มันต้องมีวิธีไล่ออก
บริสุทธิ์
เห็นไหมผีอะไรเข้าบอกมาเดี๋ยวนี้
ไอ้เปิ้ล
ผีเข้ากลางรายการน่ะ
จำพ่อไม่ได้เหรอลูก
อ้าว
โอ้ไม่น่าเล่นนะครับเนี่ย
แกจำพ่อไม่ได้เหรอลูก
ไอ้นี่เล่นพ่อเลย
เดี๋ยวก่อน
อายุสองขวบแก อุตริเป็นฤทธิ์สีดวงตั้งแต่เด็ก พ่อแคะฤทธิ์สีดวงลูกมากับมือ
ครับ
พอแคะเสร็จพ่อก็ให้แกอมแกจำไม่ได้ ฮะ
พ่อไม่เอาอย่ามาเล่นอย่างนี้อายเขาพ่อออกไป
แก รู้สึกว่าพ่อ
พ่อ เดี๋ยว พ่อออกไปนี่แหละ เห็นไหมพ่อออกไปแล้ว
ทำอย่างนี้เสียค่า
ยังเข้าอยู่ยังเข้าอยู่
Hi Willie I'm Dad
โอ้ my god
Dad I'm Dad
สวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์
ไอ้สาไทย โอ้ไอไม่รับมันเป็นสะพ้ายแน่นอน
โอ้นี่นี่พ่อฝรั่งเหรอพ่อฝรั่งมาด้วย
ไอ้
ยังยังยังไม่ออกอ่ะเนี่ย
ไอ้ผมนะอ้าว what what who
โอ้ย
who
เขาสารเสกยาเลยเปลืองเปลืองของต้องใช้แบบว่าคาถาดีๆ
who Hi
เอาอาจารย์
โอ้นี่ครับ
มีคาถาอื่นอีกเหรอ
มนต์ขาวตะกี้มนต์ดำไปแล้วมนต์ขาว
อันนั้น อนันตปาชาเยอปาติเทเทนาทิปาติทาอปาติโขปาติเททิปาติเท
อ่า อ๋อ no เอา
อปาติกูกูกูทิปาติ
no เอา
อาจารย์บรรจงบรรจงมานี่ตามข้าบาโอ้ย